สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่ารถคว่ำ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ฝันว่ารถคว่ำแม้ดูร้ายแต่กลับเป็นฝันกลับหรือร้ายจะกลายเป็นดี โดยเฉพาะถ้าฝันตอนใกล้เช้า เชื่อว่าจะมีข่าวดี แคล้วคลาดจากเคราะห์สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในการควบคุมชีวิตหรือแผนการบางอย่างในช่วงนี้ อาจเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์หรือเส้นทางอนาคตที่รู้สึกไม่มั่นใจ คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังวิ่งไปเร็วเกินควบคุม หรือมีบางสิ่งที่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อถ้าในฝันมีคนมาช่วย หรือมีคนเห็นเหตุการณ์ นั่นอาจแปลว่าในชีวิตจริงจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษา หรือยื่นมือช่วยในช่วงวิกฤตได้อย่างไม่คาดคิด อีกด้านหนึ่ง หากรถคว่ำเพราะคุณขับเอง อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังฝืนใจทำบางอย่าง หรือกดดันตัวเองหนักเกินไปโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกจึงเตือนผ่านภาพของอุบัติเหตุบางครั้ง การฝันว่ารถคว่ำไม่ได้สื่อถึงเรื่องร้าย แต่อาจเป็นแรงผลักให้คุณ หยุดพักตั้งหลักแล้วค่อยไปต่อ เพราะถนนชีวิตยาวไกล และบางช่วงต้องยอมชะลอบ้างเพื่อไม่ให้หลุดโค้งในมุมจิตวิทยารถแทน เส้นทางชีวิตและคนขับแทน ตัวคุณการที่รถคว่ำจึงหมายถึงการหลุดจากเส้นทาง หรือแผนล้มเหลวโดยไม่ทันตั้งตัว แต่หากคุณรอดจากอุบัติเหตุในฝัน นั่นแปลว่าชีวิตจริงจะผ่านเรื่องร้ายได้ และอาจได้เรียนรู้หรือเติบโตจากมัน อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ